สวัสดีครับมาเจอกับช่องสวนพอดีกินพิณภูมิสวัสดิ์บ้านนา วันนี้ผมจะมา
เพาะ
เพาะเห็ดนะครับผม
เห็ดปลวก
เห็ดปลวก
ขั้นตอนที่หนึ่งก็ นะครับนี่ครับมี ปลวกอยู่แล้วครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะขั้นตอนที่หนึ่งเราจะ สร้างแหล่งอาหารให้กับปลวกโดยการขุดหลุมแล้วก็ เอาพวกไม้ต่างๆ มาใส่ไม้พวกกระดาษลัง นะครับ เห็นไหมครับนี่มีปลวกแล้ว กับปลวกพวกนี้แหละจะเกิดเห็ดปลวกครับนี่ ใต้ต้นไม้ครับอยู่ใต้ต้นไม้ ใต้ต้นพอก ประมาณนี้พอ
หยุดก่อน
สร้างอาหารเห็นแล้วครับนี่ปลวกครับนี่เห็นนะครับ นี่ครับนี่เดี๋ยวมันจะมากินอาหารของเราครับ ปลวกพวกนี้แหละ ที่มันจะ ต่อมาก็ ใส่ไม้ครับ ไม้ พอดีเรามี อันนี้อยู่ครับนี่ หมากกระบกครับ เปลือกหมากกระบกครับ เปลือกหมากกระบกก็ใส่เลย นี่ครับ เปลือกหมากกระบก แล้วก็ไปหาไม้มาเซอร์ครับไม้มาใส่ครับ ไม้มาใส่ ไม้มาใส่เยอะๆเลย
หลังจากขุดปลวกไปแล้วนะครับผมตรงนู้น
ตรงนี้
เราก็จะมาให้อาหารปลวกนะครับผมอาหารปลวกก็มีลังกระดาษกับไม้อัด เราจะใช้ลังกระดาษพวกนี้ไปนะครับ มาดูกันซิว่าจะมีแมงเอ้ยไม่ใช่ ดูกันซิว่าจะมีปลวกไหมครับผม
ใต้รังมันจะมีปลวกไหม อ๋อมีแมงป่องด้วยไม่เป็นไรนี่ครับปลวกครับนี่ ปลวกมันมากินครับ ครับป้ายเอาไปใส่เลยครับนี่เอาปุ๊บเอาไปใส่เลยหยิบไปเลย นี่ครับหยิบไปใส่เลย นี่ครับเป็นอาหารของ ปลวกครับ นี่ ใส่เลยครับแล้วก็ขุดดินมันมาเลยครับขุดดินที่ ปลวกอาศัยอยู่เมื่อกี้ครับขุดไปเลย ไปเอาไปเทครับ ลังนี้ครับ เปียกน้ำหมดเลยครับ ไป เดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวถ่ายดูต่อมาก็มาเตรียมเชื้อเห็ดกันครับก็มีเห็ดปลวกที่เราเก็บได้เมื่อกี้ครับ พอดีเลยนะครับ มีรำครับหน่อยหนึ่งครับ รำ ครับ กากน้ำตาล หน่อยหนึ่งครับไม่ต้องใส่เยอะครับ เนื้อเชื้อราอืดมันมา ครับเพราะว่าที่เราเลี้ยง ที่เราเพาะมันเราก็ใส่รำกับใส่ กากน้ำตาลครับเพราะฉะนั้นก็ ใส่นี่ก็คือส่วนผสมจากนั้นก็เท เดี๋ยวปั่นนี่ก่อนครับนี่ เห็ดปลวกเดิมครับ จากนั้นก็เทหัวเชื้อใส่ที่เราหมัก ที่คลิปที่พี่ภูมิหมักตอนนั้นครับ นี่ก็คือ อันนี้ก็ หมัก2 ครั้งครับเอ้ยหมัก2 ครั้งก็เลย ได้แล้วครับ ก็ คนนะครับ เทใส่เลยเตรียมรสครับ อันนี้ก็เตรียมรสนะครับ เตรียมรสครับ นี่ครับก็คือ หัวเชื้อเข้มข้นของเรา เทใส่หน่อยนึง เทใส่อีกหน่อยนึง แล้วไปครับไปรดเลย นี่ครับ ปลวกมันมากิน ก็จะ เจอ ที่เราราดเอาไว้ครับ ปลวกมันก็จะมากินก็จะ เอาเชื้อเห็ดของเราไปด้วย ครับ ปลวกมากินก็จะเอาเชื้อเห็ดเราไปด้วย ครับ หลังจากนั้นก็
ที่
กลบครับ กลบครับ
กลบ
แต่ว่าเดี๋ยวผมจะใส่อีกรอบหนึ่งครับ ให้หยอด
ให้อาหารปลวกเสร็จแล้วนะครับผม
หลังจากที่ราดเชื้อมัน
ราดเชื้อมันนะครับผม
ราดเชื้อเห็ด ก็
กลบ
ครับ
เลยนะครับผม
เป็นแหล่งอาหารให้กับปลวกตรงนี้ ตรงนี้ครับ กลบครับ เอาหญ้าเอาอะไรมาคลุมครับ นี่ก็คือแหล่งอาหารของปลวกครับ เอาหญ้ามาคลุม เพราะว่าปลวกมันจะชอบกิน กินมืดๆ ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาลองขุดดูว่ามีรังปลวกตรงไหนไหม เผื่อจะได้เอามาใช้งาน ไม่เจอครับ แค่นี้ก็พอละครับ ก็นี่ก็คือรังปลวกที่เราสร้างเป็นแหล่งอาหารให้กับปลวกครับ ก็ลองดูปีนี้ปีหน้าครับว่ามันจะออกไหม เดี๋ยวเราจะเอาเชื้อที่เหลือกลับมาราดแถวนี้เนาะ เผื่อได้กินนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับคลิปของพวกเราด้วยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ดูกัน